สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nikki Cooking My Way Channel นะคะ วันนี้อยากทานบัวลอยไข่หวานค่ะ ก็เลยจะมาทำบัวลอย แต่เราจะใช้แครอทเป็นตัวนำสีของสีส้มเหลืองเหลืองนะคะ เพราะเราไม่มีสีผสมอาหารนะคะ แล้วก็ใช้แครอทค่ะ ปอกเปลือกทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เอามานึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองเช็คดูนะคะว่าเขาได้หรือยัง ลองเอาส้อมจิ้มดูค่ะ ถ้าเกิดเขานุ่มแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เรามานวดแป้งกันค่ะทีนี้ แป้งข้าวเหนียวนะคะ ครึ่งถ้วยนะคะ เราจะเหลือไว้ทำสี ส้มแครอทนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ ค่อยๆนวดแป้งค่ะ เหลวไปนะคะ เติมแป้งไปอีกหน่อย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนค่ะ แครอทที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย จะใช้เป็น อย่างนี้เลยนะคะ หรือจะเอาไปตำในครกก็ได้นะคะ หรือใช้เครื่องปั่นปั่นก็ได้ค่ะ ค่ะ นี่บด แครอทจน ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ใส่แป้งที่เหลือลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปค่ะ เป็นนวดนะคะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ สีอาจจะไม่สดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เยอะมาก พักทิ้งไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาปั้น รูปบัวลอยสีขาวก่อนนะคะ โรยแป้งลงไปหน่อยค่ะ ชอบลูกใหญ่ลูกเล็กประมาณไหนอันนี้ ปั้นตามที่เราชอบเลยนะคะ ก็จะปั้นลูกประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ เรามาทำตัวกะทิกันค่ะ ค่ะ ตั้งหม้อแล้วใส่กะทิลงไปเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลทรายสองช้อนเลยค่ะ เกลือนิดหน่อย ละลายก่อนค่ะ แล้วค่อยเปิดแก๊ส เปิดแก๊สเลยค่ะ ไม่ต้องแรงนะคะ เราจะเคี่ยวให้น้ำตาลละลาย เราไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ เราไม่มีใบเตยแล้วก็ไม่ใส่ค่ะ เราใช้แค่วัตถุดิบที่เราหาได้ในครัวที่เรามีอยู่ในครัวนะคะ ตามสไตล์ของนิกเองนะคะ มีอะไรใช้อันนั้นค่ะ มีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นค่ะ ค่ะ เราก็คนมา สักพักหนึ่งนะคะ จนน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดขอบๆนะคะ เราก็ ปิดแก๊สพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำส่วน ของแป้งที่เราปั้นไว้นะคะ ค่ะ เริ่มเดือดขอบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราตั้งน้ำ ลวกแป้งนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แป้งที่เราปั้นไว้ลงไปเลย คนหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเขาติดกัน เดี๋ยวเราก็รอจนแป้งเขาลอยขึ้นมาค่ะ ถ้าแป้งเขาลอยขึ้นมาก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณนาทีสองนาทีแล้วก็ตักออก แล้วก็ไปแช่ในน้ำเย็นสักพักหนึ่งค่ะ ค่ะ เขาลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อีกสักประมาณนาทีหนึ่ง สองนาทีนะคะ สีส้มจากแครอทแล้วก็สวยงามนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาตักแช่น้ำเย็นค่ะ ตักแช่น้ำเย็นให้เขาเซ็ตตัวนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาทำส่วนของไข่หวานกันค่ะ ค่ะ ตั้งน้ำนะคะ ใส่น้ำลงไปพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ใส่ขิงค่ะ ปอกเปลือกขิงหั่นขิง เป็นแว่นๆอย่างนี้นะคะ เพื่อดับคาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ลงไปเลยประมาณสามช้อน แล้วก็คนค่ะ คนให้น้ำตาลละลายสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วค่อยใส่ไข่ลงไป ไข่เราก็ตอกใส่ชามเล็กๆไว้นะคะ ค่ะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ คนค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย นี่จะทำแค่สองฟองนะคะ เราจะต้มประมาณ สามนาทีนะคะ เพราะเราจะไม่ให้ไข่แดงสุกมาก ชอบไข่แดงแบบไม่ ไม่สุกมากนะคะ แต่ถ้าชอบสุกๆก็ต้มเพิ่มเวลาขึ้นไปแค่นั้นค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะพักไว้นะคะ ได้แล้วค่ะ ไข่แดง เสร็จแล้วก็มาดูตัวกะทิแล้วค่ะ สีเขาจะออกเหลืองๆ เพราะว่าเราใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หวานพอดีค่ะ เสร็จเราก็ตัก เม็ดบัวลอยที่เราแช่น้ำเย็นไว้นะคะ ลงไปเลย ค่ะ ค่ะ ขนมบัวลอยเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มีแค่สองสีค่ะ เพราะเราใช้วัตถุดิบเฉพาะที่เรามีในครัวนะคะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ บัวลอยไข่หวานเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ หน้าตาพอใช้ได้ค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ยังไงก็ลองทำทานกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามในคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้นิกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ